นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไปเจอกับบางอย่าง ซึ่งไม่ควรมีใครได้เห็นมัน ตั้งแต่การพบยิมผีสิงที่ขยับได้เอง ไปจนถึงตัวตลกสุดหลอนกลางถนนยามดึก ซึ่งแต่ละเหตุการณ์นั้นจะหลอนและน่ากลัวขนาดไหน กดไลค์แล้วไปดูกัน สุสานมีชีวิต ในค่ำคืนอันเงียบสงบในสุสานท้องถิ่น กลับกลายเป็นเรื่องชวนขนลุกซะอย่างนั้น เมื่อมีชาวบ้านโทรแจ้งว่ามีคนเดินอยู่หลังเวลาปิดทำการ ตำรวจรีบเข้าไปตรวจสอบ คิดว่าจะเจอกลุ่มวัยรุ่นที่แอบเข้ามา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นกลับไม่เป็นอย่างที่คิดเลย เสียงประหลาดดังขึ้นจากหลายทิศทางรอบตัว มันดังจนแม้แต่นายตำรวจที่ขึ้นชื่อว่ากล้าหาญก็ยังตัดสินใจเลยว่าควรรีบออกจากที่นั่นโดยเร็ว และจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครที่รู้เลยว่าคืนวันนั้นเสียงพวกนั้นมันมาจากอะไร รถที่ถูกทิ้ง ในระหว่างการออกตรวจในคืนที่เงียบสงัด นายตำรวจคนหนึ่งสังเกตเห็นรถที่จอดทิ้งเอาไว้ริมถนน บรรยากาศรอบๆนั้นดูชวนขนลุก ด้วยความสงสัย เขาก็เดินเข้าไปใกล้ คิดว่ามีใครนั่งอยู่ข้างในนั้น แต่พอเปิดประตูกลับพบแต่ความว่างเปล่า มีคนอยู่ในรถคันนี้สาบานได้เลยว่าผมเห็น เขาพูดกับตัวเองแบบนั้น ก่อนจะคิดว่าอาจจะเป็นแค่แสงหลอกตา แล้วก็เลือกเดินจากไป แต่เมื่อเขากลับมานั่งเปิดดูภาพจากกล้องบอดี้แคมที่หลัง เขาก็รู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว เพราะบนกระจกคนขับนั้นมีรอยฝ่ามือซีดเผือกกดติดเอาไว้อย่างชัดเจน ไม่มีใครอธิบายได้ว่า สิ่งนี้มันมาจากใคร หรือจากตัวอะไรกันแน่ ยิมหลอน ที่สวนสาธารณะกลางแจ้งแห่งหนึ่ง เกิดเหตุแปลกๆที่ดึงดูดสายตาของทุกคนเข้า ระหว่างการลาดตระเวนตามปกติ ตำรวจสองนายเห็นกับตาเลยว่าเครื่องออกกำลังกายนั้นกำลังขยับเอง เหมือนกับมีใครกำลังเล่นมันอยู่ ต่อมาในวันเดียวกัน ชายคนหนึ่งที่มาถึงก่อนเวลาเรียนออกกำลังกาย ได้สังเกตเห็นสิ่งที่แปลกยิ่งกว่าเดิม เมื่อจักรยานนั้นกำลังปั่นหมุนเองไปเรื่อยๆ ทั้งๆที่ไม่มีใครที่นั่งอยู่ตรงนั้นเลยจนถึงทุกวันนี้คนที่ใช้สวนสาธารณะก็ยังพูดกันเลยว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นกันแน่ที่ฟิตเนสกลางแจ้ง เพราะตั้งแต่นั้นอุปกรณ์ก็กลับมาทำงานตามปกติ และก็ไม่มีใครให้คำตอบได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ดวงตาดำมืด ดึกดื่นคืนหนึ่ง ผู้ชายคนหนึ่งนั้นเห็นผู้หญิงยืนอยู่ข้างถนน และตอนที่เขาเดินผ่าน เขาก็แอบมองไปแวบหนึ่ง แล้วก็ต้องขนลุกไปทั้งตัว เพราะว่าดวงตาของเธอนั้นดำสนิท ไม่มีความเป็นมนุษย์ ราวกับกำลังมองทะลุเข้าไปในร่างกาย ความกลัวนั้นจับจ้องเขาไว้แน่นจนหนีไม่พ้น เขารีบเดินหนีไปโดยไม่หันกลับมามองอีก ภาพดวงตาดำมืดไร้วิญญาณนั้นฝังลึกอยู่ในใจของเขา กลายเป็นความทรงจำที่ไม่มีวันหายไป สุดท้ายเขาไม่เคยรู้เลยว่าเธอคือใคร หรือเป็นตัวอะไรกันแน่ พบการปรากฏตัวของผี เย็นวันหนึ่งในขณะที่ผู้หญิงคนนี้กำลังถ่ายรูปของตัวเองอยู่ข้างหน้าต่าง เธอก็ได้ยินเสียงความวุ่นวายขึ้นมา จึงรีบออกไปดู แล้วก็เห็นตำรวจสองนายรีบวิ่งขึ้นไปที่ห้องห้องหนึ่ง เมื่อไปถึงพวกเขาพบว่าภายในห้องเต็มไปด้วยหมอกแปลกๆ และก็มีเสียงแปลกๆดังออกมาจากข้างใน ตำรวจนายหนึ่งนั้นดูเหมือนจะพยายามปลอบอะไรบางอย่าง ซึ่งเขาก็ดูเชี่ยวชาญเรื่องนี้เป็นอย่างดี ทั้งหมอกประหลาด ทั้งเสียงลึกลับ และท่าทีของตำรวจนั้นทำให้เรื่องนี้ดูผิดปกติสุดๆ และจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครที่รู้ว่าวันนั้นพวกเขาเจอกับอะไรในห้องกันแน่ คนขับรถหายตัว ในระหว่างการตั้งด่านตรวจตามปกติ ตำรวจคนหนึ่งก็เรียกให้หญิงสาวจอดรถ เพราะว่าเธอนั้นขับรถเร็วเกินกำหนด ในตอนแรกทุกอย่างดูปกติดี เธอสุภาพ ขอโทษ และก็อธิบายเหตุผลว่าทำไมถึงต้องรีบ กล้องของตำรวจบันทึกภาพได้ชัดเจน เธอยื่นใบขับขี่และทะเบียนรถให้ตามปกติ ตำรวจก็เดินไปตรวจสอบข้อมูล แต่ทว่าพอหันกลับมา เธอก็หายไปซะแล้วเหตุการณ์นี้ทำให้ตำรวจถึงกับรายงานว่าเธอเป็นบุคคลสูญหาย บางคนบอกว่าเธออาจจะเป็นผี ในขณะที่บางคนก็คิดว่านี่อาจจะเป็นบั๊กของโลกใบนี้ แล้วทุกคนล่ะครับ คิดว่าเธอหายไปได้ยังไง โรงแรมสยอง จากทริปพักผ่อนของครอบครัว กลับกลายเป็นเรื่องที่ไม่มีใครนั้นอยากจะจดจำ เมื่อเด็กผู้หญิงวัยกำลังขี้สงสัย ได้ดึงม่านของโรงแรมออกเพื่อจะมองดูข้างนอก แต่แทนที่จะเห็นวิว เธอกลับเจอกับอะไรบางอย่างที่เป็นเหมือนกับร่างเงาลึกลับ ที่กำลังเดินเข้ามาอย่างช้าๆผ่านหน้าต่าง มันเดินก้าวทีละก้าวพร้อมกับสายตาที่จ้องมองเข้ามาที่ทำให้ถึงกับตัวแข็งด้วยความกลัวบรรยากาศในห้องนั้นอึดอัดขึ้นมาทันที ครอบครัวนี้พยายามจะทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แม้ร่างนั้นจะหายไปในความมืดแล้ว แต่ความกลัวยังคงค้างอยู่ จนไม่มีใครกล้าเปิดผ้าม่านอีกเลย แม่มดชุดขาว ตำรวจในซาอุดิอาระเบียเจอกับเหตุการณ์ประหลาดระหว่างออกตรวจในเวลากลางคืน พวกเขาเห็นใครบางคนสวมชุดสีขาวยืนอยู่กลางถนนในท่าทางที่ดูแปลกตา เมื่อขับรถเข้าไปใกล้ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นยิ่งแปลกกว่าเดิม เมื่อร่างปริศนานั้นเริ่มเดินตามรถของพวกเขา มันเดินเข้ามาใกล้ แล้วก็หยุด แล้วก็เดินอีก หลังจากที่ไล่ล่าแบบนั้นกันอยู่ไม่กี่นาที ร่างนั้นก็หายไปแบบไร้ร่องรอย ตัวตลกหลอนกลางถนน ในคืนหนึ่งที่น่าจะเป็นคืนที่เงียบสงบ กลับถูกรบกวนด้วยเหตุการณ์ประหลาดทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจรีบมุ่งหน้าไปยังจุดเกิดเหตุ และที่แห่งนั้นมีตัวตลกสองคนยืนอยู่นิ่งๆ โดยที่ไม่ไหวติงเลยแม้แต่น้อย และสิ่งที่ทำให้บรรยากาศน่าขนลุกยิ่งขึ้นก็คือ แม้ตำรวจจะมาถึงพร้อมกับไฟไซเรนที่สว่างวาบ แต่ทั้งสองนั้นก็ยังคงยืนนิ่งราวกับเป็นรูปปั้น ไม่ขยับเลยแม้แต่นิดเดียว บางคนเชื่อว่าเบื้องหลังรอยยิ้มที่ถูกแต่งแต้มด้วยสีสันอันสดใส อาจจะซ่อนบางสิ่งที่ชั่วร้ายเอาไว้ เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่ทำให้ผู้คนขนลุกเท่านั้น แต่มันยังตอกย้ำว่ากลุ่มคนที่กลัวตัวตลกนั้น อาจจะไม่ได้กลัวโดยไร้เหตุผลก็ได้ ระบำมรณะ ไม่นานมานี้มีการเผยแพร่คลิปใหม่หลายคลิปของนักเต้นหญิงแห่งเซอร์เบีย หรือที่บางคนเรียกกันว่าเงาระบำลงบนอินเทอร์เน็ต ในภาพจะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เต้นด้วยท่วงท่าที่แปลกและก็ไม่เป็นธรรมชาติ ซึ่งมักจะพบได้กลางความมืด สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าขนลุกยิ่งกว่าเดิม ก็คือเธอนั้นจะไม่เต้นแบบต่อเนื่อง แต่จะเริ่มขยับก็ต่อเมื่อรู้ว่ามีคนอยู่ใกล้ๆ ท่วงท่าของเธอนั้นเหมือนกับจะสะกดสายตา แต่ถ้าเธอหยุดเต้นเมื่อไหร่ ก็ถึงเวลาที่คุณจะต้องรีบหนีให้เร็วที่สุด ตำนานนั้นเล่าไว้ว่านักเต้นหญิงแห่งเซอร์เบีย เป็นวิญญาณอาฆาตที่ต้องคำสาปให้ร่อนเร่ในยามค่ำคืน เต้นอยู่เพียงลำพังไปตลอดกาล หากคุณเผลอไปอยู่ใกล้ๆ ตอนที่เธอกำลังหยุดเต้น เธอจะไล่ล่าคุณด้วยมีด และเหยื่อนั้นก็ไม่เคยมีใครกลับมามีลมหายใจได้อีก บางคนเชื่อกันว่าเธอเป็นหญิงสาวที่เสียสติ หลังจากเหตุการณ์สะเทือนใจครั้งใหญ่ และก็ถูกสาปให้เต้นชดใช้ความผิดไปชั่วนิรันดร์ จิตวิญญาณอาฆาตนี้จะออกล่าเหยื่อทุกคนที่ขวางทางเธอ นักเต้นหญิงแห่งเซอร์เบียนั้นไม่ใช่แค่เรื่องเล่า เธอมีอยู่จริงอยู่ที่ไหนสักแห่ง และถ้าคุณต้องออกไปคนเดียวในยามค่ำคืน ก็ต้องระวังตัวเอาไว้ให้ดีๆ เด็กหญิงลอยได้ ชายคนหนึ่งกำลังเดินเล่นในป่าที่ไหนสักแห่งในรัสเซีย ขณะที่กำลังถ่ายคลิปสุนัขของเขาวิ่งเล่นบนหิมะ กล้องกลับจับภาพบางอย่างที่ทำให้เขาต้องตกตะลึง เมื่อผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งในเสื้อแจ็คเก็ตสีแดงกำลังลอยอยู่กลางอากาศ โดยที่ข้างๆมีผู้หญิงอีกคนยืนอยู่ แต่ที่แปลกก็คือเด็กคนนั้นไม่มีอุปกรณ์ช่วยใดๆเลย หลังจากที่ลอยอยู่สักพัก เธอก็ค่อยๆลดระดับลงมา แล้วผู้หญิงที่อยู่ข้างๆก็รีบคว้าตัวเธอและเดินจากไปอย่างรวดเร็ว คลิปนี้นั้นทำให้เกิดการถกเถียงมากมาย บางคนเชื่อว่าเด็กอาจจะถูกบางอย่างเข้าสิง ในขณะที่บางคนคิดว่าเธออาจจะมีพลังพิเศษจริงๆ แล้วทุกคนล่ะครับ คิดว่าเรื่องนี้มันเป็นไปได้แค่ไหน ลองคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ร่างครึ่งท่อน ในขณะที่ชายคนนี้กำลังเดินข้ามสะพานระหว่างทางกลับบ้าน แต่แล้วสายตาของเขาก็ไปสะดุดกับบางสิ่งที่ชวนขนลุกมากๆ เมื่อมีใครบางคนยืนอยู่ตรงขอบสะพาน แต่พอเดินเข้าไปใกล้ เขากลับต้องผงะ สิ่งที่อยู่ตรงหน้านั้นมีแค่ขาและก็ช่วงลำตัวล่าง ส่วนท่อนบนนั้นหายไปหมด ราวกับถูกลบหายไปในอากาศ เขายืนนิ่งอยู่กับที่ สมองพยายามประมวลผลว่าสิ่งที่เห็นมันคืออะไร แต่ไม่ว่าจะมองยังไง มันก็เป็นภาพที่เหนือความเข้าใจของเขา โชคดีที่หลังจากวันนั้นก็ไม่มีใครได้เห็นอะไรแบบนี้อีกเลย และทั้งหมดนี้ก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไปพบกับบางอย่าง ซึ่งไม่ควรมีใครได้เห็นมัน และถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ